Thesis โปรเจกต์จบมหาวิทยาลัยอนิเมะไดโนซอร์แมนของผม กว่าจะได้แอนิเมชันหนึ่งเรื่องที่ผมทำเองคนเดียว งานอลังการจนอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนปรบมือ อยากดูตอนที่ สอง ต่อ อย่าเพิ่งจบเลยนะมาย ผมทำได้ยังไง ไปดูทุกขั้นตอนแบบหมดเปลือกกันครับผม
เอานี่ รับพลังนี่ไปซะ แบบนี้ต้องเติมให้เต็มคาราเบล
ภาค Pre-Production โดย step แรกที่ผมทำก็คือทำ Mind Map สรุปขั้นตอนในการทำแอนิเมชันทั้งหมดของเราไว้ จะมี สาม หัวข้อหลักคือ Pre-Production ก่อนทำงาน Production ในระหว่างทำงาน และ Post Production ตอนที่ปล่อยงานออกมาแล้ว โดยเทคนิคนี้ผมได้มาจากอาจารย์ในวิชา seminar งั้นเรามาเริ่มกันที่ Pre-Production โดยผมได้แรงบันดาลใจมาจาก ภาพคนสวมชุดมาสคอตเล่นกับเด็ก เลยคิดว่าถ้าเราทำเป็นการ์ตูนแนวฮีโร่คนสวมชุดมาสคอตก็น่าจะดีนะ เพราะช่วงนั้นเทรนด์กระแสเกี่ยวกับฮีโร่กำลังมาด้วย ผมเลยมีไอเดียผุดขึ้นมาและคิด logline ได้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าปีศาจบุกสวนสนุกเข้ามาทำร้ายเด็กๆ แล้วฮีโร่ในสวนสนุกนั้นจริง ๆ แล้วเป็นแค่คนแสดง โดยเขาจะสามารถกลายเป็นฮีโร่ที่แท้จริงและปกป้องเด็กๆ จากปีศาจได้หรือไม่ logline ก็คือประโยคขายหนัง เช่นจะเกิดอะไรขึ้นหรือ what if เหมือนกับไอเดียข้างต้นที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นั่นเอง โดยนี้ก็จะเป็นความรู้ที่ผมได้จากที่ทำงาน เวลาเราจะนำเสนอขายไอเดียหนังให้กับนายทุน เขาก็จะดูที่ประโยค logline สั้นๆ ของเนื้อเรื่องโดยรวมทั้งหมดของเราก่อน ว่ามันมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน และถ้าเพื่อนๆสนใจหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเขียน logline การเขียนเนื้อเรื่องในหนังและแอนิเมชันผมก็ขอแนะนำเว็บ Pixar in a Box จะเป็นเว็บที่มีคอร์สเรียนฟรีของ Pixar Studio เป็นสตูดิโอแอนิเมชันชื่อดังนั่นเอง โดยจะมีวิดีโอความรู้จาก animator เบื้องหลังของ Pixar Studio มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเขียนเนื้อเรื่อง หรืออะไรต่างๆ ทั้งหมดครบกระบวนการของการทำแอนิเมชันเลย ตั้งแต่ The Art of Storytelling Lighting Key Light การสร้างแสงหลักในซีนของฉากนั้น Character Animation Environment ยันจนไปถึงการ Rendering เลยทีเดียวจบงานครบจบในที่เดียว และมีการบ้าน Exercise ให้เราลองทำอีกด้วย แต่เว็บนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยังไงถ้าสนใจเนี่ย ก็เข้าไปตามดูต่อได้เลยนะครับ ของดีมากๆ ส่วน core concept หลักหรือแก่นของเรื่องนี้ก็คือฮีโร่ในชีวิตจริงกับในการ์ตูนไม่เหมือนกัน หรือสิ่งที่คาดหวังในความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้นเสมอไป โดยแก่นหรือ core concept หลักของเรื่องนี้จะสำคัญมาก เวลาเราเขียนเรื่องเขียนสร้างสถานการณ์ต่างๆ ของเรื่องก็ให้เรานึกถึงตัวแก่นของเรื่องไว้เสมอ เพื่อให้ทิศทางต่างๆ ของเรื่องที่เราจะเขียน ไหลไปที่แก่นของเรื่องจริง ๆ และกันไว้ไม่ให้เรื่องออกทะเล และไปยังสิ่งที่ผู้สร้างต้องการจะสื่อจริง ๆ พอเรามีเนื้อเรื่องคร่าวๆ และทิศทางที่จะไปแล้ว ต่อไปเราจะไปกันที่ Research หาข้อมูลกันต่อ โดยหัวข้อที่ผม Research ก็จะมี Super Hero Begin ที่มาของ Super Hero ทั้งหมด โดยการ์ตูน Super Hero คนแรกก็คือ Phantom ปี หนึ่ง งเก้าสามหก จากอเมริกา ผู้แต่งคือ Lee Frank โดยตัวพล็อตก็จะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าพ่อของเขาโดนฆาตกรรม นั่นทำให้เขากลายเป็นแฟนทอม เป็นฮีโร่ที่มีเป้าหมายเพื่อการล้างแค้นให้กับครอบครัว โดยตัวเนื้อเรื่องของแบทแมนเองก็มีความคล้ายคลึงกับแฟนทอมมาก ส่วนแฟนทอมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากโซโล โดยตัวของเนื้อเรื่องมีความคล้ายคลึงกับแฟนทอมทุกประการ ก็คือเป็นการล้างแค้นเพื่อครอบครัว สิ่งที่แตกต่างกันก็คือโซโลนั้นเขาไม่ใช่ฮีโร่ เขาเป็นชายที่สวมหน้ากากเพื่อการล้างแค้นเท่านั้น และแรงบันดาลใจชุด costume ฮีโร่คนแรกอย่างแฟนทอมของเราได้มาจากชุดเพชฌฆาตยุคกลางในสมัยก่อน และเขายังเป็นฮีโร่คนแรกที่ใส่ชุดรัดรูปอีกด้วย ส่วนหน้ากากได้แรงบันดาลใจมาจากรูปปั้นหินอ่อนของกรีก แต่แฟนทอมก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก เมื่อเทียบกับฮีโร่ยุคหลังๆอย่างซูเปอร์แมนและแบทแมน ซูเปอร์แมนปี หนึ่งเก้าสามสาม ถูกคิดค้นจากเจอรี่ซีเกลและโจซูสเตอร์ ซูเปอร์แมนเป็นบุตรบุญธรรมที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี ทำให้เขาเติบโตมาเป็นคนดีอย่างมาก เขาจึงเลือกใช้พลังที่ได้มาเพื่อปกป้องคน และเมื่อมองย้อนกลับไปในอดีต เราจะเห็นได้ว่าพล็อตฮีโร่ต่างๆ คือ คนที่มีความกล้าหาญลุกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี และภาพลักษณ์ชุดของฮีโร่ที่ชัดเจนเลยก็คือสวมหน้ากากสวมถุงมือ สวมรองเท้าบูทและผ้าพันคอ จะเป็นลักษณะของฮีโร่ที่ชัดเจน และอันนี้ก็จะเป็นข้อมูล Super Hero Begins ที่ผม research มา เพื่อใช้อ้างอิงในการเขียนเนื้อเรื่องนะครับ และที่ต้องเล่าตรงนี้ในคลิปเพื่อที่จะได้เห็นภาพกันนะครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเด็กและแอนิเมชันทำไมเด็กๆชอบดูการ์ตูน นักจิตวิทยาระบุไว้ว่าเด็กเป็นวัยที่มีจินตนาการสูง การ์ตูนเลยตอบโจทย์จินตนาการของเด็กๆได้ดี และนอกจากนี้ตัวละครในการ์ตูนบางตัวยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆอีกด้วย เพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายในการนำเสนอเรื่องราวของเราจึงเป็นเด็กๆนะครับ หัวข้อต่อไปเป็นการเขียนเรื่องให้สนุก ตรงนี้ก็จะมีวิธีการเขียนต่างๆ หลายแบบมากมายเลย แบ่งเป็น สาม Act Act หนึ่ง Act สอง Act สาม Story Structure โครงสร้างของเรื่องก็มีหลายแบบเลย โดยโครงสร้างของเรื่องก็จะเป็นไกด์เอาไว้สำหรับชองละ เนื้อเรื่องของเราเป็นเนื้อเรื่องประเภทไหนเฉยๆ เช่นการผจญภัยก็จะมีสูตรโครงสร้างอย่าง Hero Journey โครงสร้างของเรื่องสำหรับการเขียนเนื้อเรื่องแนวผีเองก็จะเป็นอีกแบบนึง ตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับไอเดียของแต่ละคนและก็การเลือกใช้ของแต่ละคนเลยนะครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นการออกแบบตัวละครที่ดี เรามาดูกันว่าการออกแบบตัวละครที่ดีนั้นมีเทคนิคอะไรกันบ้างนะครับ หนึ่ง Silhouette เงาของตัวละครต้องมีเอกลักษณ์ชัดเจน เห็นแค่เงาก็รู้เลยว่าเป็นตัวละครอะไร สอง การเลือกใช้สีให้กับตัวละคร สีที่ใช้ไม่ควรเกิน สามถึงสี่ สี เห็นแค่ palette สีก็รู้เลยว่าเป็นตัวละครอะไร และก็ exaggeration ความเกินจริง จะเอามาใช้ในการแสดงความเกินจริงของท่า pose ต่างๆของตัวละครว่าอยู่ในอารมณ์ไหน และท่า pose นั้นต้องบอกเอกลักษณ์ของตัวละครได้ ต่อไปก็จะเป็นหัวข้ออนิเมะเทคนิค โดยอนิเมะเทคนิคค คร่าวๆก็จะมีก็จะเป็นตามตำแหน่งต่างๆ ในการทำอนิเมะเลยนะครับ เช่น การทำ storyboard ก็คือเอาสคริปต์เอาซีนฉากต่างๆ ในเนื้อเรื่องของเรามาวาดเป็นภาพ พร้อมกับใส่มุมกล้องตัวละครฉากหลัง โดยต้องวาดทั้งเรื่องเพื่อได้เห็นภาพรวมทั้งหมดของเนื้อเรื่อง และผมก็มีเว็บที่เป็นตัวช่วยสำหรับไกด์มุมกล้องใน storyboard มาแนะนำกันนะครับ นี่เลยเว็บ FrameSet โดยจะเป็นเว็บแหล่งรวมภาพวิดีโอจากหนัง ที่มีทั้งมุมกล้องและสี การจัดแสง การจัดองค์ประกอบต่างๆ และเลนส์กล้อง ซึ่งมันดีมาก เราสามารถพิมพ์ keyword ค้นหาได้เลยว่าเราจะใช้ ref แบบไหนมาอ้างอิงกับ storyboard ของเรานะครับ เช่นถ้าเราจะหาช็อต action ก็เขียนเลยว่า fight scene หรือ action นะครับ ก็จะมีตัวอย่างมากมายให้เราได้ดูเลย เช่นจากยิปมัน อันนี้ก็ดี หรือจากอันนี้เฮ้ยก็สวยเหมือนกัน ก็เลือกตามที่ท่านผู้ชมชอบได้เลย อันนี้ก็จะเป็นความรู้ที่ผมได้จากตอนวาด storyboard ให้กับออฟฟิศนะครับ ก็รุ่นพี่ที่ทำงานได้แนะนำมา แล้วผมก็ลองใช้ดู ซึ่งมันเจ๋งมากๆ ผมก็เลยเอามาบอกต่อท่านผู้ชมนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Layout ก็คือเอาภาพจาก storyboard มาวาดพร้อมกับใส่ Perspective และรายละเอียดต่างๆ ให้สมบูรณ์มากที่สุด โดย Layout ตรงนี้ก็จะเอาไปใช้ในการไกด์วาด Animate Key Animation และฉากหลังต่างๆ ต่อไปก็จะเป็นเทคนิคการ animate ก็จะเริ่มจากการวาดภาพ key animation เป็นภาพ key หลักเอาไว้สำหรับการ animate โดยภาพ key นั้นจะมีพวกสัญลักษณ์ไกด์ต่างๆ เอาไว้สำหรับไกด์ในการ animate และเอาไปให้ฝ่าย in between ต่อนั่นเอง in between ก็คือการวาดภาพระหว่างกลางของภาพ key ต้น key จบ เพื่อให้แอนิเมชัน smooth เสริมสาระตรงนี้เล็กน้อย แล้วก็จะมีพวกเทคนิคพื้นฐาน สิบสอง ข้อสำหรับแอนิเมชันอีกด้วย ผมได้พูดไปแล้วในคลิปลูฟี่เกียร์ห้าก็ไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวมาพูดตรงนี้แล้วมันจะยาวไป อย่าลืมไปดูคลิปนั้นกันด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็นพวกแผนกตัดเส้นลงสีทำฉากหลัง comp รวมฉากและใส่เอฟเฟกต์หรือสั้นๆก็เรียกว่าประกอบนั่นเองสำหรับวงการนี้ ต่อไปก็ edit ตัดต่อวิดีโอ ใส่เสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ เสียงพากย์เสียงเพลง โดย frame rate ในอนิเมะของญี่ปุ่นจะอยู่ที่ แปดถึงสิบสอง เฟรม โดยจะเน้นแทนที่ลายเส้นที่สวย ภาพที่สวย เพื่อชดเชยเรื่องการขยับในบางจุดที่ยังไม่ smooth เมื่อเทียบกับแอนิเมชันของฝั่งดิสนีย์กับพิกซ่านะครับที่เราจะเห็นได้ว่า โอ้โห ขยับแต่ละอย่างเนี่ยคือ smooth มากๆ และยังลดต้นทุนอีกด้วย ก็เป็นความต่างของวัฒนธรรมและสไตล์งานนะครับ ก็จะเป็นการจบนะครับสำหรับขั้นตอนทั้งหมดในการทำแอนิเมชันหัวข้อการ research ข้างต้นที่ผมยกตัวอย่างมาก็จะมีเท่านี้ พอเรา research และมีข้อมูลแล้ว ต่อไปเราก็จะมาออกแบบ character design ของ Dinosaur Man กัน โดยคอนเซปต์ของตัวละครก็คือแดนที่เพิ่งได้ทำงานเป็นนักแสดงสวมชุดมาสคอตในสวนสนุก เขาต้องสร้างความสุขและความเชื่อให้กับเด็กๆ ว่าเขาเป็น Dinosaur Man ตัวจริง เป็นฮีโร่จริง ๆ แต่จริง ๆ แล้วเขาเป็นเพียงแค่ชายธรรมดาคนหนึ่ง และแล้วปีศาจก็ได้บุกเข้ามาในดินแดนแห่งความฝันของเด็กๆสวนสนุกดรีมแลนด์น้องมาร์คเด็กชายที่คิดว่าเขามีพลังพิเศษที่ได้รับมาจาก Dinosaur Man แล้วพวกเขาจะร่วมมือกันจัดการปีศาจได้หรือไม่ คอนเซปต์ภาพรวมของตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้ และนี่ก็คือตัวละครที่ได้ เริ่มจากตัวเอกตัวหลักสุดอย่าง Dinosaur Man ก่อนเลย ชุด Dinosaur Man ได้แรงบันดาลใจมาจากไดโนเสาร์ฮีโร่ และมาสคอตที่ดูน่ารัก และอาจจะมีความเท่ด้วย ความขี้เกียจหน่อยๆ เพื่อให้เด็กๆชอบนั่นเอง ก็จะมีวาดออกแบบไว้หลายเวอร์ชั่นเลยนะครับ ก็ดูกันไปนะครับผม โอ้โห แต่สุดท้ายเนี่ย เราก็มาจบกันที่เวอร์ชั่นนี้นะครับ ก็จะเป็น final เลยนี่ ก็อยากให้ชุดมันดูมีความเป็นฮีโร่จีนแดงหน่อยนะครับผมก็คือแบบโอ้โหฮีโร่ในการ์ตูนมันเป็นแบบนี้ แต่พอมาเห็นของจริงในสวนสนุกแล้วเอ้ยมันไม่เป็นแบบที่คิดนี่หว่ามีแบบชุดเสื้อขาดต้องมีความเย็บบ้าง หรือว่าแบบเอ้ยตรงตาของชุดมันมีแบบเด้งหลุดออกมาแล้วจะขาดอยู่แล้ว ยังเอามาแบบใช้เป็นฮีโร่แสดงให้เด็กๆดูอีกเหรอเออดูไม่เหมือนกับในการ์ตูนเลย feel มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันก็เลยได้ออกมาเป็น final แบบนี้นั่นเอง ตัวต่อไปก็คือแดนนักแสดงที่สวมชุดมาสคอตไดโนซอร์แมนตัวเอกของเรื่อง เป็นคุณลุงที่แต่งชุดมาสคอตเข้ามาทำงานในสวนสนุก แต่เขาไม่ใช่ฮีโร่จริง ๆ อย่างที่เด็กๆเชื่อ เขาเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ตกงาน และยังมีเรื่องราวเบื้องหลังอันมืดมนที่แอบซ่อนอยู่ นิสัยเบื้องหน้าเป็นคนตลกตลกแต่เศร้ากับการใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง มีเรื่องลบๆมากมายในโลกของผู้ใหญ่ ดีไซน์ที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะเป็นคุณลุงที่ดูเซอร์เซอร์ดูโหดๆมีความน่ากลัวหน่อยนึง แต่ก็เท่และ cool ในเวลาเดียวกัน แล้วก็ให้ feel เป็นแบบ biker หน่อยๆด้วย ตัวต่อไปก็จะเป็นน้องมาร์ค kid YouTuber เขาเป็นเด็กที่หลงใหลในตัวการ์ตูนฮีโร่ไดโนซอร์แมนมาก น้องมาที่สวนสนุกแห่งนี้เพื่อพบกับไดโนซอร์แมนและทำคลิปคอนเทนต์ในสวนสนุก นิสัยร่าเริงมุ่งมั่น ช่างสงสัยและซุกซน น้องมีความตั้งใจเป็นอย่างมากในการสร้างช่องตัวเองให้ได้ หนึ่ง ล้าน subscribe และนี่ก็คือดีไซน์ตัวละครที่ได้ ก็จะให้น้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตไดโนซอร์แมนเลยนะครับ เพื่อจะได้ดูเหมือนกับแฟนคลับของไดโนซอร์แมนนั่นเอง และดีไซน์บางอย่างผมก็ได้มาจากน้องชายแท้ๆของผม ตัวต่อไปก็เป็นแพตตี้ เป็นพนักงานเสิร์ฟร้านไอศครีมในสวนสนุก และเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ของเรื่องโดยบังเอิญ เธอเป็นพี่สาวของน้องมาร์ค นิสัยดื้อปากไม่ตรงกับใจหรือซินเดอเรลล่นั่นเอง เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต เธอหวังว่าในอนาคตของเธอจะได้เรียนมหาลัยดีๆ และประสบความสำเร็จในชีวิต ดีไซน์ที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นสาว maid ร้านไอศครีมในสวนสนุก ชุดที่ได้ก็จะเป็นชุดสีชมพูพาสเทลบวกกับสีเขียว ก็จะตามแบบ reference ที่หามาเลยนะครับ ที่เป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านไอศครีมของต่างประเทศ และต่อไปตัวสุดท้าย Evil Pompeii Dinosaur ปีศาจที่หลับใหลในใต้ดินของสวนสนุกดรีมแลนด์เพราะอะไรบางอย่างทำให้ปีศาจตื่นจากการหลับใหล แล้วบุกโจมตีสวนสนุก โดยดีไซน์ที่ผมทำไว้ก็จะมี สอง เวอร์ชันเวอร์ชัน ทู ดี กับ ทรี ดี ก็คือจะตามชื่อของปีศาจเลยโครงสร้างหลักๆ จะเป็นไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ที่โดนภูเขาไฟระเบิดเหมือนในเหตุการณ์ปอมเปอี โดยในตอนแรกก็จะดีไซน์ไว้เป็น ทู ดี แต่พอมาคิดดูแล้วต้องมาวาดใหม่ตลอดทุกครั้งในการ animate เนี่ยมันก็จะเหนื่อยเกินไป ก็เลยทำเป็น ทรีดี โมเดลทิ้งไว้จะดีกว่า เวลา animate จะได้ง่าย ก็แค่ขยับแขนขาของโมเดล เราก็จะทำการ animate ได้แล้วไม่ต้องวาดใหม่เรื่อยๆนั่นเอง เพราะถ้าวาดใหม่ตลอดมันก็จะลำบากตรงตัว texture ของตัวปีศาจอีกด้วยทำเป็นโมเดล สามดี ครั้งเดียวไว้จบ โดยตัวโมเดลเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำเองทั้งหมดหรอกนะครับ ผมก็หาโมเดลไดโนเสาร์ T-Rex ฟรีๆในเน็ตมาใช้ แล้วก็ดัดแปลง texture ของตัวโมเดล โดยผมต้องทำ texture ของโมเดลขึ้นมาใหม่เองให้มันดูเหมือนกับเป็นปีศาจไดโนเสาร์ปอมเปอี โดยตัว texture ที่ผมทำขึ้นมาใหม่ก็จะทำในโปรแกรม Substance สุดท้ายก็เอา texture กับโมเดลที่เราทำไว้มา animate ในโปรแกรม ทรีดี โปรแกรมมายานั่นเอง ภาพรวมที่คิดไว้สำหรับการ animate ตัวปีศาจก็จะเป็นประมาณนี้ โจทย์นี้ก็จะได้เป็นการฝึก ทรีดี ผสมกับ ทูดี อีกด้วย ก็คือเอาโมเดล ทรีดี มาใส่ในฉากกับตัวละคร ทูดี ภาพวาด ทูดี ยังไงให้เนียนนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็น line up ของตัวละคร พอเอามาวางเรียงกันก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวปีศาจก็ยังจะเป็นเวอร์ชัน ทูดี ไปก่อนนะครับแล้วเราก็มาดูตัวปีศาจที่เราจัดแสงและ render มาจากโปรแกรม ทรีดี โปรแกรมมายากัน ภาพรวมของตัวปีศาจ final ที่จะไปอยู่ในเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้ ไว้ตอน comp ที่เราเอามารวมกับพวกตัว ทูดี ในโปรแกรม After Effects ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้เทคนิคทำให้ตัว ทรีดี โมเดลมันเนียนมากขึ้น เดี๋ยวพวกเทคนิคตรงนี้เราไว้ไปว่ากันในอีก part หนึ่ง part ที่ สอง จะเป็น part production ที่เราต้องลุยงานกันจริง ๆ แล้ว ส่วน location ในเรื่องก็จะเป็นเวลาปัจจุบันประเทศไทย Reference สวนสนุกก็จะมาจากเกามัตสึริดรีมแลนด์ของประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ต่อไปเราก็จะมาทำ Environment Project Design Board กันทำเพื่อให้เห็นภาพรวมสถานที่ต่างๆของเรื่อง และต้องใช้ Present นำเสนออาจารย์นะครับผม ในส่วนอันแรกก็จะเป็น Mood Board สีภาพรวมบรรยากาศของเรื่องนะครับ ก็ให้เราไปหารูปภาพ reference สีบรรยากาศที่เราอยากได้ในเรื่องของเราเนี่ย มาใส่แปะตรง mood board เลย ตรงนี้เนี่ยผมก็จะหารูปมาจากอนิเมะเรื่องอามากิบิลเลียนพาร์คเป็นอนิเมะเกี่ยวกับสวนสนุก และผมเห็นว่าสีบรรยากาศมันได้ ก็เลยเอามาใช้ตรง mood board ซะเลย แล้วก็ในส่วนด้านล่างสุดก็จะเป็นภาพสวนสนุกดรีมแลนด์ที่ผมได้ทำการใช้ ทรีดี โมเดลในมายามาทำการ blocking ทำเป็นขึ้นโครงเป็นเหลี่ยมๆคร่าวๆ มันจะได้แบบเป็นโครง สามดี ให้เราพร้อมกับ Perspective และเราก็มาวาดลงสี paint ทับ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องของ Perspective นั่นเอง ช่องต่อไปในส่วนของรูป Reference ผมก็เอารูปมาจาก location สวนสนุกจริงๆของประเทศญี่ปุ่นเลย ก็คือเกามัตสึริกรีนแลนด์ ช่องต่อไปเราก็ทำการ design map location ภาพรวม map ทั้งหมดของเรื่องของเรา โดยอย่างที่บอกไปผมได้ทำการเอา reference มาจากสวนสนุกจริงๆของญี่ปุ่น ผมก็เอา map สวนสนุกจริงๆของญี่ปุ่นมาเลย และก็ทำการดัดแปลงตัดบางส่วนออกที่เราจะไม่ใช้ในเรื่อง กับต้องวาดเสริมบางส่วนเข้าไป เพราะว่าเราจะใส่เข้าไปในเรื่องของเรานั่นเอง ผมก็วง map เลยว่าผมจะใช้ map ในโซนตรงนี้ เรื่องของเราจะดำเนินเรื่องทั้งหมดในบริเวณ map ตรงนี้เท่านั้น เพราะว่างานนี้เราทำคนเดียว มันจะได้ไม่กินแรงเราจนเกินไป ส่วน keyword ก็จะมี สี่ อันก็คือกรีนแลนด์ไดโนเสาร์ปราสาท และความสนุก พอเรามีทุกหัวข้อที่เรากล่าวมาในข้างต้นของคลิปทั้งหมดเนี่ย มันก็จะเห็นภาพรวมของเรื่องทั้งหมดแล้ว ต่อไปเราก็จะไปลุย story การเขียนสคริปต์กันต่อเลย โดยที่ผมเขียนเนี่ยก็จะมีหัวข้อเป็น premise three act ก็จะมีเป็น act หนึ่ง act สอง act สาม แล้วก็จะเป็น scene list นะครับผม คราวนี้เรามาเจาะดูไปทีละอันกันไปทีละหัวข้อ โดยเริ่มจาก premise three act โดยในส่วนที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดเลยก็คือ act ที่ หนึ่ง ก็จะเป็นการวาง setting ของเรื่องนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ ref มาจากพวก One Punch Man พวกอะไรการ์ตูนที่มันมีแบบว่า monster ปีศาจอะไรอยู่ในเรื่อง โดยเปิดมาเนี่ยผมก็จะเขียนใน act หนึ่งว่าณสวนสนุกดรีมแลนด์วันนี้มีการจัดแสดงโชว์ไดโนซอร์แมนขึ้นเขาเป็นการ์ตูนฮีโร่ในหมู่เด็กๆ เราก็มาดูใน act หนึ่งเลย โดยเปิดมาตอนแรกเนี่ยก็ณสวนสนุกดรีมแลนด์ผมก็จะใส่วาง setting ของเรื่องเลยว่าให้ในเรื่องนี้เนี่ยมีฮีโร่ตัวหนึ่งที่เด็กๆชอบเป็นอย่างมากแบบเด็กๆ คลั่งไคล้เลยก็คือไดโนซอร์แมนเป็นฮีโร่ที่อยู่ในสวนสนุกตามเนื้อเรื่องที่ผมกล่าวไปข้างต้นเลย เวลาแบบเด็กๆชอบก็อยากจะมาหาฮีโร่ก็ต้องมาที่สวนสนุกแห่งนี้สวนสนุกแห่งนี้เลยดังมากเพราะว่ามีไดโนซอร์แมนอยู่นั่นเอง แล้วก็มีเด็กคนนึงที่เป็นแฟนคลับก็คือน้องมาร์คได้มาเจอกับคุณลุงคนนึงโอ้โห ลุงคนนี้คือทำอะไรแต่ละอย่างคือแบบตรงข้ามกับคำว่าเป็นฮีโร่เป็นอย่างมาก feel setting ตอนแรกมันก็จะมาประมาณนี้ โดย act สองงานจับมือมาร์คได้เจอกับไดโนซอร์แมนณงานจับมือของเขานะมาร์คได้เข้าไปหาไดโนซอร์แมนและขอจับมือ แล้วก็เจอพวกแบบเด็กหญิงเด็กชายอะไรต่างๆ ที่อยู่ในงานตรงนั้น แล้วก็มีเด็กบางคนทักว่าเอ้ยหน้าไม่เหมือนจังอะไรแบบนี้นะครับพอมา act สามก็แบบได้เจอปีศาจอะไรเข้ามาบุกสวนสนุกมันมีรูเล็ก ๆ อันนึง ตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ ref มาจากพวกอุลตร้าแมนก็แบบมีรูเล็ก ๆ อันนึง เด็ก ๆ ไปวิ่งผ่านสวนสนุกก็แบบมีการเล่นอะไรที่เสียงดังนะงานแบบครึกครื้นจากปีศาจที่หลับไหลอยู่ใต้ดินมาอย่างยาวนาน มีการสร้างสวนสนุกไว้ด้านบน แล้วก็มีแบบเสียงงานเออกระเถิกครึกโครมทำให้แบบปีศาจก็ได้ตื่นขึ้น feel ประมาณนี้นะสำหรับ Premise Pre Act เล่าภาพรวมนะครับในส่วนความรู้ที่ผมได้จากที่ทำงานนะ คือถ้ามันเป็นไอเดียที่ดีมันก็จะขายได้ บางครั้งเราแบบมีเรื่องอะไรที่อยากทำเป็นไอเดียอะไรไว้ในใจ เราก็ต้องแบบมั่นใจในไอเดียตรงนั้นเสนออะไรกล้าไปก่อน ลุยลองทำไปก่อน บางทีมัน work ก็ได้ มาดูกันนะครับว่า scene list เนี่ยคืออะไร scene list ก็คือการเอา act หนึ่ง act สอง act สามเนี่ยมา list แบ่งเป็นซีนต่างๆ ว่าแบบในเรื่องทั้งสาม act ของเรามีกี่ซีน และซีนไหนมันเป็นแบบว่า conflict เป็นแบบการสร้างปมเงื่อนไขของเรื่อง ตรงไหนที่แบบเป็นการดำเนินเรื่องแบบปกติ แล้วก็ตรงไหนเนี่ยที่เป็นแบบไคลแม็กซ์ก็ให้เขียนกำกับไว้นะ เพราะว่าอาจารย์เขาจะได้แบบดูง่ายๆนะในส่วนตรงนี้นะ เราจะได้แบ่งง่ายด้วยว่าแบบอาซีนแรกของเรื่องเรามันมาแบบเปิดที่สวนสนุกภาพเหตุการณ์ทั้งซีนอันเนี้ยอันที่ หนึ่ง มันก็จะอยู่ที่ตรงสวนสนุกซีนที่ สอง เห็นไหมก็จะตัดมาที่งานแสดงโชว์ไดโนซอร์แมนก็จะเป็นพวกข้างในตัวตึกที่เป็น live action แล้ว ส่วนซีนสามนะครับใน act ที่ สอง ก็จะเป็นตรงส่วนของการแสดงจบแล้วแบ่งอย่างเงี้ยมันทำไมนะครับเพราะว่ามันเป็น step ของมันอยู่ อย่างเช่นพอในซีนที่หนึ่งเนี่ยอ่ะภาพรวมซีนที่ หนึ่ง มีทั้งหมดแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็พอต่อไปเนี่ยมีแบ่งเป็นซีนเสร็จปั๊บเราก็ต้องมาดูกันว่าใน cut แรกอันเนี้ยของซีนนี้มันคืออะไรก็เปิดมาปั๊บณที่สวนสนุกใช่ไหม อันนี้ก็จะอาจจะเป็น cut ที่ หนึ่ง เราก็จะได้เอาไปเขียนใน storyboard ด้านล่างนะครับ นี่ก็จะเข้าสู่หัวข้อ storyboard เลย เปิดมาซีนแรกมาดูใน storyboard ของผมนะครับ จริงๆมันต้องเป็นภาพวาดภาพร่างนะ แต่ผมก็ร่างอะไรไว้เสร็จแล้วเลยลงสีอะไรให้อาจารย์ดูไปเลยเอออันนี้ก็เป็นรอยที่อาจารย์เขาแบบวาดไกด์แนะนำเนาะเห็นไหมมันก็จะควบคู่กันพอแบบเขียนเป็นซีนซีนหนึ่งมันเปิดมานะสวนสนุกแล้วก็อะไรนะ เจอเจอคุณลุงนั่งสูบบุหรี่เห็นไหมเราก็จะแบ่งเป็น cut ได้อันนี้ผมก็วาดไกด์ปั๊บอ่าในซีนนี้มีกี่ cut หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ แล้วก็เรามาดูกันนะครับว่าใน storyboard ที่ต้องวาดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ จริง ๆ ก็ถ้าเหมือนเราจะทำเองเนี่ยมันก็คือฟรีสไตล์ตามเราแต่ถ้าเหมือนแบบอยากทำให้เป็นทางการหน่อยทำงานขึ้นมาหน่อยเราก็ต้องมีแบบให้มันเรียบร้อยนิดนึงโปรเจกต์เรื่องชื่ออะไรหน้าที่เท่าไหร่นะครับช่องแรกเนี่ยตามเมาส์ผมเลยแม้ตัว S ตรงนี้ก็คือซีนที่ หนึ่ง แล้วก็ C ก็คือ cut cut ที่ หนึ่ง cut ที่ หนึ่ง ของเราก็จะเป็นเปิดมาหน้าสวนสนุกอันนี้ cut ที่ สอง ก็อ่ามาเป็นภาพด้านในหน่อย cut ที่ สาม ก็จะเป็นแดน ส่วนซีนก็จะเป็นซีนเปิดยาวทั้งหมดนะหน้าสวนสนุก เห็นไหมซีนที่ หนึ่ง ก่อนจะไปถึงงานจับมือนั่นเองตรง Dinosaur Man Live Action Show ตรงนี้ซีนหนึ่งของผมก็จะมี สาม หน้านะ แล้วก็ช่องต่อไปก็จะเป็น action ที่บอกถึงการกระทำต่างๆของตัวละคร หรือว่าแบบใน cut นั้นมี animate อะไรไปบ้างนะครับ เราอาจจะเขียนกำกับว่าตรงนี้จะมีผมตัวละครปลิวเสื้อผ้าปลิว dialogue ก็จะเป็นแบบบทพูดนั่นเอง ผมก็เขียนไว้เป็นภาพนิ่งวงเล็บสี่ชั่วโมงที่ผมต้องเขียน สี่ ชั่วโมงตรงนี้ทำไม เพราะว่าอาจารย์เขาอยากรู้ว่า หนึ่ง cut ตอนนั้นผมใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วผมทำคนเดียวด้วย ต้องมีการทดลองเกิดขึ้น อาจารย์เขาก็เลยจะดูว่าแบบเหมือนเราเนี่ยสามารถจบงานพวกนี้ได้หมดไหมด้วยนะ จะมีแบบเขียน mark สูบบุหรี่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพนะครับ Dinosaur Man เคยบอกไว้ ช่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็น time เวลานะ cut เนี้ยกี่วิ หารูปจากเน็ตอะไรมาแบบเป็น ref อ้างอิง บางทีก็อาจจะมีแบบเปลี่ยนไม่ได้เป็นตามบอร์ดเดิมนะครับนี่ก็มีการใส่แบบเห็นไหมเป็น pan เป็นอะไรอย่างงี้นะครับ นี่ นี่ก็ตาม storyboard เลยนะครับผมปึ๊บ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 เลย ยาวมาเรื่อยที่ blocking shot มาจาก ทรี ดี นะ เป็นภาพมุมสูง นี่ปึ๊บ ภาพที่ cap มาจากโปรแกรม ทรี ดี นะ เพราะว่าเรามีการ blocking เราจะใช้แบบปีศาจเป็น ทรี ดี โมเดลนั่นเองอ่าแล้วก็เด็กๆกรีดร้องป้ามป้ามปึ้งปึ้มพ่นไฟอ้อแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ ขยายเพิ่มเติมนิดนึง พอ storyboard ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปก็คือเราก็จะทำเป็น animatic ก็คือเอาภาพจากใน storyboard มา cap แล้วก็
ไดโนซอร์แมน
cut วางเรียงในวิดีโอ ให้แบบใส่เสียงพากย์ใส่บทพูดตัวละครลงไป เราต้องมีแบบภาคไกด์เอง เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างประกอบ เพื่อให้อาจารย์ได้รู้เนื้อเรื่องนะครับ
ลุงครับ
เพื่อใช้ไปการนำเสนออาจารย์ใน progression ครั้งที่สองนะ
ตรงนี้เป็นที่ห้ามสูบบุหรี่นะครับ
ส่วน progression ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะจบตรงที่ storyboard แล้วผมก็ได้เอาเนื้อหาทั้งหมดตรงนี้ในส่วน part pre-production ไปนำเสนออาจารย์ แล้วอาจารย์ก็ได้ให้คะแนนผมมา เจ็ดสิบ เต็มเลยนะครับสำหรับอาจารย์ที่เป็น advisor เนาะแบบโอ้ยชอบเลยดูแบบสนุกอะไรเลย แล้วก็ แกก็จะมีการแบบแนะนำหรือนำเสนอบางอย่างมาใช้แก้อะไรในงานเราอะไรก็ว่าไปนะ ของผมเนี่ยอาจารย์ที่เป็น advisor เขาจะดูในส่วนของเกี่ยวกับการวาดเนาะแกก็เลยแบบไม่ได้ติดอะไรเท่าไหร่ แต่อาจารย์ที่เป็น co-advisor เนี่ยก็จะเป็นสาย storyboard สายสคริปต์ผมก็มีปรึกษาเรื่องเนื้อเรื่องกับอาจารย์ ตรงนี้มันยังไม่ดีอาจารย์ก็มีแนะนำให้ตบตบช่วยตบเรื่องเราให้มันเข้าร่องเข้ารอย แต่ก็ยังไม่สุดนะในณตอนนั้นนะครับสำหรับ progression แรกอาจารย์ก็เลยให้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับอาจารย์ที่เป็น co-advisor นะ ตรงนี้เนี่ยให้ ยี่สิบหก กับ เจ็ดสิบ ที่ได้จาก advisor ที่เป็นอาจารย์สายวาด รวมกันก็เป็นโอ้โหเราเรียกได้ว่าขาดไปแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับผมสำหรับการนำเสนอ thesis เบื้องหลังกว่าจะมาเป็น thesis Dinosaur Man สำหรับ part Pre-Production ของผมนะครับผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าเสียงตอบรับดีเนี่ยเราก็จะทำ part ที่ สอง ออกมาให้ได้ดูกันนะ ก็จะเป็นส่วนของพวกตรงเทคนิคจริงจัง แล้วจะเป็นส่วนของ Production นั่นเองนะครับ ไว้พอเราทำ part ที่ สอง เสร็จแล้วก็ทำ part ที่ สาม อันสุดท้ายที่เป็น post production อะไรเสร็จปั๊บทำเสร็จครบ สาม part ผมก็อาจจะมีคลิปพิเศษที่รวมทั้ง สาม part เข้าด้วยกัน ก็ part แรกอาจจะใช้เวลาทำนาน ดูยาวเป็นพิเศษหน่อย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเต็มอิ่มกันนะครับ ผม แอล หนึ่ง ไอ แซด อี หรือไม่ก็ต้องขอตัวจากลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ See you ฮูฮูเฮฮ่าผมว่ารายการนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ น้องๆ ที่เป็นสายมัลติมีเดีย หรือสายเรียนเกี่ยวกับแอนิเมชันที่กำลังทำ thesis อยู่นะครับผม